ปรางค์กู่บ้านเขา เป็นโบราณสถานที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบแปด สร้างขึ้นเพื่อเป็นอาโรคยศาลหรือโรงพยาบาลในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด เป็นศิลปะแบบขอมแบบบายอน ทำจากศิลาแลงเป็นรูปกระโจมสี่เหลี่ยม โดยสูงจากพื้นดินถึงยอด สี่ วา กว้าง สอง วา สอง ศอก ภายในปราสาทก็จะมีเทวรูปที่ทำจากดินเผาอยู่สององค์ นั่งขัดสมาธิ ประนมมือถือสัง รวมถึงยังมีกำแพงที่ทำด้วยศิลาแลงล้อมรอบอีกหนึ่งชั้น โดยโคปุระด้านทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ก็จะมีบรรณาลัยอยู่หนึ่งหลัง ในส่วนของด้านในกู่นะครับ มีรูปเคารพหินทรายคือ พระไภสัชยคุรุไพฑูรย์พระพาสกถาคต หรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อพระพุทธเจ้าหมอ เป็นพระพุทธเจ้าในฝ่ายมหายานที่เปรียบเสมือนพระบรมครูแห่งการรักษาโรค ในส่วนขององค์จริงนั้นถูกนำไปจัดเก็บอยู่ที่วัดมหาชัย และองค์ที่ประทับอยู่ที่นี่นั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ชาวบ้านได้เข้ามากราบไหว้บูชา โบราณสถานแห่งนี้เป็นโบราณสถานที่สำคัญกับจังหวัดมหาสารคามอย่างมาก มีทั้งความงดงามและบรรยากาศที่น่าหลงใหล อยากเชิญชวนทุกคนแวะไปเดินชมปรางค์กู่บ้านเขวา ซึ่งมีประวัติศาสตร์ยาวนานและเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจ มีสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นและยังคงเห็นได้ชัดเจน โอบล้อมด้วยธรรมชาติที่เงียบสงบและร่มรื่น เหมาะสำหรับการเดินเล่นเพื่อสัมผัสประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมท้องถิ่น อยากให้ทุกคนลองแวะมาเยี่ยมชมและสัมผัสด้วยตัวเอง ขอบคุณครับ